สวัสดีค่ะ อยู่กับวรพัฒน์สอนสะสีโรจน์โสพลเช่นเคยค่ะ ตอนนี้สอนอยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ อยู่กับพี่น้อย พี่น้อยสวัสดีอีกครั้งนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้อยแนะนำตัวหน่อยค่ะนะคะ
จ้ะ
ชื่ออะไรคะ
ดิฉันชื่อ
วางต่ำๆนิดนึง
นางสุวรรณกิ่งดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อน้อย
พี่น้อยนะคะพี่น้อยค่ะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
จ้ะ 52ค่ะ
52แล้ว ก่อนทาน G Arvee กล่องเนี้ย พี่น้อยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
อ๋อ ก็มีสุขภาพคือเป็นความดันสูง
ความดันสูง
ค่ะ เบาหวาน
เบาหวาน
หัวใจโต
หัวใจโต
แล้วก็เนื้องอกในมดลูกค่ะ
เนื้องอกในมดลูก ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย 15 โรคที่สอนนับได้เนี่ยเป็นมากี่ปีแล้วคะพี่
จ้ะ อ๋อ ที่เป็นเนื้องอกนี่ปีที่2เข้านี่ค่ะ
ปีที่2
ยังไม่เต็ม
นะคะ
ค่ะ
เนื้องอกเนี่ยขนาดไหนคะพี่โตขนาดไหน
พอไปตรวจอันอุลตราซาวด์ดูก็บอกว่า 2.8 ค่ะ ครั้งแรก
2.8 เซนติเมตร
ค่ะ
ใหญ่อยู่นะคะใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วรักษามาแล้วทุกวิธี
หมอเขาไม่ให้การรักษาเลย เขาบอกว่าจะผ่าตัด พอดีเขาบอกว่าเป็นเบาหวานด้วย เขาบอกว่ามันผ่าตัดไม่ได้ เขาบอกว่าถ้าแผลมันจะเรื้อรังหายยาก
ใช่
เขาว่าอย่างนี้
ก็เลยยังไม่ผ่าตัด
ไม่ก็กลัว เขาพูดมาแบบนั้น
แล้วก็ ค่ะ สอนลืมถามเบาหวานเนี่ย พี่น้อยความน้ำตาลประมาณเท่าไหร่คะพี่
130
130
ค่ะ
ความดันล่ะคะ
ประมาณ120แล้วแต่มันไม่ขึ้นไม่ลงก็คือมันอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ
แต่สิ่งที่กังวลที่สุดก็คือเนื้องอกในมดลูกที่
ค่ะ
2.8 เซนนะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากที่ได้ทานกับผลิตภัณฑ์ G Arvee พี่น้อย อาการของเนื้องอกในมดลูกเป็นยังไงบ้าง
มันพอกินไปกล่องที่3
ค่ะ
ก็เลยไปตรวจดู
ค่ะ
พอสรุปแล้วเขาก็บอกว่าหมอเขาไม่เห็น
นั่นคือแปลว่าตรวจไม่เจอ
ค่ะ ไม่เจอ
เนื้องอกที่มีขนาดใหญ่นะคะพี่
ค่ะ ค่ะ
2.8
ค่ะ
ถือว่าใหญ่มาก แต่หลังจากทาน G Arvee ไปเนี่ย ตอนนี้คุณหมอตรวจไม่เจอก้อนเนื้อก้อนนั้น
ค่ะ
นะคะพี่น้อย
ค่ะ
ดีใจไหมคะพี่
ดีใจค่ะ
นะคะ รวมเบ็ดเสร็จกี่กล่องคะพี่ที่ตรวจไม่เจอ
3กล่อง แล้วมากล่องที่ 4 พอดีเอามา4กล่องอ่ะ
แค่ 3กล่อง
กล่องสุดท้ายกล่องหนึ่งก็
ค่ะ
ตอนนี้ก็กะว่าอีกประมาณนั่นก็จะไปตรวจใหม่อีก ให้มันแน่ใจอีกสัก
ค่ะ ให้มันแน่ใจ
จ้ะ
แต่ตอนนี้สบายใจแล้ว
แต่ หมอเขาก็ยังงงอยู่ว่า เอ้าทำไมมันหายไปได้ไง
มันหายไปไหน ตั้ง 2.8 เนี่ย สอนถือว่าใหญ่มากนะพี่
ค่ะ
ใหญ่มาก แล้วมันหายไป
เขาบอกว่าเท่าลูกมะนาวเล็กๆแหละ
เท่าลูกมะนาว
<chuckles>
แต่ตอนนี้หมอตรวจไม่เจอ
ค่ะ
หลังจากทานไปแค่3กล่อง
ค่ะ
พี่น้อยทานวันละกี่เม็ดคะ
อ๋อเช้าสองเย็นสองค่ะ
วันละแค่4เม็ดเองนะคะก้อนเนื้อก้อนโตเท่าลูกมะนาวตรวจไม่เจอแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะพี่น้อยขาแล้วอาการอย่างอื่นล่ะ เบาหวาน
เบาหวานมันก็เขาก็บอกว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแม่
ปกติ
ค่ะ
นะคะถ้าคุณหมอบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินั่นคือไม่มีอาการเบาหวานแล้ว แล้วภาวะของหัวใจโตล่ะคะ
หัวใจโตมันก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ค่ะแต่ก่อนกินไอ้ G Arvee นี่มันเหนื่อยมากเลยเดินไปดูควายนี่ก็ยังไม่ถึงเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็แปลว่าภาวะของหัวใจโตก็ไม่น่าจะมีแล้วเพราะคนที่เป็นหัวใจโตเท่าที่สอนศึกษามาเนี่ยจะเหนื่อยง่ายทำงานอะไรไม่ได้แล้วค่ะแต่ตอนนี้สบายเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ไม่ได้เลย <chuckles>
นะคะทำงานได้สบายเลยนะคะความดันล่ะคะพี่
ค่ะ ค่ะ แต่ เขาก็ถามดูนะว่าไปทำอะไรมาก็ไม่กล้าบอกเขาหรอก <chuckles>
<laughs> ไม่กล้าบอกแต่เรารู้ว่าเราดีขึ้นจาก GRV
อืม ค่ะ เรารู้ ก็กลัวเขาจะว่าให้ว่าไปกินอะไรมาสุ่มสี่สุ่มห้า
เออ
ก็คิดเองนะว่าเออไม่กล้าบอก
ค่ะ
ค่ะ
แปลว่าพี่น้อยไม่ได้ทานตัวอื่นเลยนอกจาก GRV
ไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินอะไรเลย GRV ตัวเดียวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าเนื้องอกในมดลูก 2.8 เซนตอนนี้ตรวจไม่เจอแล้วภาวะของหัวใจโตก็เป็นปกติเพราะไม่เหนื่อยแล้วความดันก็ปกติเบาหวานก็ปกติ
ค่ะ
นะคะพี่น้อยดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ทุกๆโรคตอนนี้เป็นปกติหมดเลยแค่3กล่องเองนะคะพี่น้อยขาช่วงสุดท้ายพี่น้อยฝากถึงผู้ชมผู้ฟังทางบ้านหน่อยบางคนอาจจะทุกข์ทรมานอยู่ด้วยโรคเหล่านี้แต่ไม่รู้จะหันไปพึ่งใครนะคะฐานะที่เราเจอแล้วพูดอะไรก็ได้เชิญค่ะ
ค่ะ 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 อ๋อก็คือว่าถ้ามีใครเป็นแบบพี่นี่นะก็ ไอ <chuckles> สนับสนุนให้กิน G Arvee ได้เลยค่ะไม่ต้องกังวลอะไร
อืม ค่ะ
แค่นี้แหละค่ะ <chuckles>
<laughs> พี่น้อยคุยไม่เก่งนะคะคุยไม่เก่งแต่สอนฟังแล้วนะคะแบบตื้นตันแล้วก็ประทับใจมากนะคะไม่น่าเชื่อนะคะพี่น้อย ก้อนเนื้อก้อนใหญ่ๆเท่าลูกมะนาว 2.8 เซนตอนนี้ตรวจไม่เจอความดันปกติเบาหวานปกติแล้วก็ภาวะของหัวใจโตก็ปกตินะคะไม่น่าเชื่อทุกๆอย่างนะคะปกติหมดเลยทำงานได้ทั้งวี่ทั้งวันไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะคะพี่น้อยชาวอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทุกท่านอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่สอนพูดนะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเสมอวันนี้สอนแล้วก็พี่น้อยต้องลาทุกท่านไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะสวัสดีค่ะ